สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ของทีมนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง OFFiCIAL ครับ เดี๋ยววันนี้บอสเพิ่นสิพาไปเลี้ยง ไปหยังก็อาจารย์เหลี่ยมมื้อนี้ ไปเซ็นทรัลแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋อ เพิ่นสิพาทีมนักดนตรีครับไปเซ็นทรัลครับ อาจารย์เบิร์ดบอกชาบูมื้อนี้
ชาบูครับ ชาบู
จะบอก
สวัสดีครับ
เอาเต็มที่แล้วชาบูเนาะวันนี้
จัดเต็มครับ มื้อนี้จัดเต็ม
บ่มีจับเวลาต่อมื้อนี้
บ่ บ่ครับ
<laughs> ครับ อาจารย์สุทินครับ ฟังหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปจ้าครับอาจารย์มื้อนี้เฮา
มื้อนี้บอสจะพาไปเลี้ยงชาบูครับ
อ๋อ
มาเด้อ มาไปนำกันเด้อครับมื้อนี้
เพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงปีใหม่ย้อนหลังครับ
ครับ มันบ่ว่างจักมื้อเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
พอดีมื้อนี้ว่างพอดี หามื้อว่างบ่ได้ช่วงว่างหั้น
แต่ก็เลยได้มื้อนี้มื้อวันดีเนาะ วันว่าง
ครับ มื้อนี้วันว่างพอดี
ครับผม อ่ะ ข้างหลังมีไผในบ้านเนี่ย
ข้างหลังมีไผแน่
อาจารย์เหลี่ยม โอ้ อาจารย์เหลี่ยม อาจารย์อีกครับ ข้างหลังผม เอาสะดวกถ่ายทางหลัง มาอาจารย์เหลี่ยม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กล้องมากครับ
เดี๋ยวสวัสดีกล้องนี้กัน สวัสดีครับ
โอ้ มีแต่กล้องครับ
สองกล้องครับ สวัสดีครับผม
นี่ครับ
สวัสดีกันเอาเด้อกล้องนั้นกับกล้อง
สวัสดีครับ
ไปขอนแก่นครับพี่น้อง
นี่ครับ
ขอนแก่นบอสพาไปนะครับ กินข้าวในเมือง สวัสดีครับพี่ปักข้อใหญ่
เป็นดำเนินรายการนะโยม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดำเนินรายการด้วย
โอ้ย ดำเนินรายการที่ต้องมาเดี๋ยวขอจะเป็นที
อ๋อ บ่เป็นก็เอาดีเนาะ
วันนี้มีโอกาสกินข้าวกับอาจารย์นักดนตรีนะคะพี่น้อง
มื้อนี้ก็มีโอกาสกินข้าวกับนักร้องคือกันเด้อครับ ครั้งแรกเลยครับ กินข้าวนอกบ้านกับทีมงานนักร้องครับ
อันนี้ช่องไหนครับนี่
อันนี้ช่องอาจารย์นักดนตรีครับ
โอเค ช่องอาจารย์นักดนตรี
ครับผม ดำเนินรายการโดยกับผม
Official นะคะพี่น้อง
อาจารย์อิง
ดำเนินการโดยอาจารย์อิง
ครับผม อาจารย์อิงผู้น้อยๆครับ เด็กชายอิงครับ
เดินทางนะพี่น้องนะครับ
ดำเนินรายการโดยเด็กชายอิงครับ
เอาพี่น้องพ้อกันที่ขอนแก่นครับผม
ตอนนี้กำลังสิออกจากโดมครับ
นะครับ กินหยังนั่น เดี๋ยวคอยเบิ่งนะครับพี่น้อง
นี่ครับ
ฝากขอนแก่นเป็นไทยเบิ่ง
อันนี้อาจารย์เหลี่ยมครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ อันนี้เบาะรถครับ อันนี้เพดานครับ หลังคาด้วยครับ
ยูทูบเบอร์ต้องแนะนำบางสีของ
ตัวนี้จะเป็นลำโพงครับของรถ ตัวนี้เป็นเนี่ย โอ้ บ่เคยขึ้นรถเนาะ บ่เคยขึ้นรถเพิ่นเนาะ แล้วก็ต้องเบิ่งตัวรีวิว รีวิวด้วย เบิ่งไง โอ้ บักงามเลยครับพี่น้องรถ
แล้วแนะนำเพิ่นถึงแล้ว
อันนี้เป็นหม่องวางขวดน้ำครับ นี่น้ำดื่มลำเพลินเตยเสด็จครับผม
แกข้างหลังบ่
นี่หม่องวางขวดน้ำ โอ้ บ่เคยนั่งรถ บ่เคยนั่งรถแท็กซี่เนาะ
โอเคครับพี่น้องครับ
แล้วนี่กำลังออกจากโดมครับ เดี๋ยวเฮาก็ไปพ้อกันอยู่พุ้นละ อยู่ไสก่ออาจารย์เหลี่ยม
อยู่เซ็นทรัลครับ
เซ็นทรัล เซ็นทรัลกรุงเทพฯ พุ้นบ่ครับ
นครขอนแก่นครับ
อ๋อ ขอนแก่น <laughs> ก็กำลังดีใจว่าสิได้ไปกรุงเทพฯไหม
คือสิไปไกลเลยครับ
<laughs> โอเคครับพี่น้อง พ้อกันเซ็นทรัลขอนแก่นครับผม มื้อนี้เพิ่นสิพาไปกินชาบู ผมสิบ่ได้พาไปดอก แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้พาไปครับ ก็สิพาพี่น้องกับผมล่ะไปนำกัน <laughs> บ๊ายบายครับ เจอกันอยู่พุ้นล่ะครับ
นะครับอาจารย์ แซ่บป่ะครับ
ครับ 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 ครับ
โอ้ ถ้าหยิบลุยเลยครับ สาธุ เป็นนอกเป็นแซ่บครับ
โอ้ พี่น้อง ผมก็กินทั้งอย่าง
ผมคือกันเนาะ
แซ่บครับ
โอ้ ผมดูครับ มันก็กินแล้ว
ก็กินแต่แบบเนื้อย่างไหม ครับ กระทะไหม
อ๋อ
ไม่ค่อยมากินน้ำเลี้ยงใช่ไหม
ผมก็กินหลายไปแกงมากินหลายนี่
บ่เคยกินหน่อยจะเกลือ
ครับ ได้ครับ
มา มาครับ มา มา สุดยอด สุดยอดเลย
ครับ สุดยอดแล้ว ผมครับ จะข้ามครับ
มันมีฮอดกุ้งกัน ชุบแป้งทอดไหม
อ๋อ
ชุบแป้งทอดก็มีครับ
อันนั้นก็จะเป็น
นี่ก็ยังปลาทูนี่แหละครับ
ปลาทู
ปลาทูบ่เฮ้ย
อ๋อ
ปลาทูบ่นี่
ปลาแซลมอนบ่ครับ
ปลาแซลมอนบ่
อ๋อ
ปลาทู
ปลาทูปั้นข้าวเหนียว
อ๋อ
ปั้นข้าวเหนียวครับ
ปลาทูปั้นข้าวเหนียว
ไม่คิดว่าเป็นเด็กน้อยไหม กินข้าวใบกับเป็นปลาแห้งไหม
อ๋อ
ปลาแห้ง ผู้เฒ่าทอดปลาแห้งสู่กินไหม
ครับ ครับ
โอ้โห ใบข้าวเนาะ
คือกันเนาะ
คือกันเนอะ ข้าวเหนียว
อ๋อ
ปลาแห้ง ทอดปลาแห้งไม่กิน
ครับ
คิดว่าไหม มันคือไหม แล้วพี่น้องมาเด้อ น้ำมันแก้วครับ
บู๊ย แซ่บแต่ไหน
เบิ่งอาจารย์เบิร์ดเนอร์น่าเป็นยังไง
โอ้
ได้เลย
เราเต็มที่แล้วเรา อาจารย์ไปกิน
ขนาดยังบ่กินก็ขึ้นลิฟต์ลำบากแล้ว กินเข้าไปนี่สิบ่ได้ย่างลงบันไดบ่บัดนี้ ฮะ แม่นบ่ โอ้ย
ฟังครับพี่น้องเอ้ย แนวกิน ไหลมารวยๆ อยู่ครับ จะเอาไปติดกินครับ เอา ขอตัวกินก่อนครับบัดนี้ สิบ่ทันเพิ่น
พวกเนี้ย
โอ้ เป็นได้ครับ
แซ่บอยู่ครับ
โอ้
เป็นแซ่บ
อ๋อไปแซ่บ
แซ่บครับ เดี๋ยวกำลังคิดดูว่ามันรสชาติคืออย่าง รสชาติก็ยังกุ้งครับ
โอ้
รสชาติที่กุ้งเลย
ครับผม
นะครับ เชื่อง เรื่องกุ้งแช่น้ำปลานี่ไหม
อ๋อ เอาเดี๋ยวครับ โอ้ เอาครับเบิ้งครับประเด็น นะครับ
ผมไม่นำมันล่มเหมือนกัน ต้องเอาน้ำมันล่มมากินนี่มันจะ ลดกดลง
เป็นน้ำมันลงเลย
มันตัดกำลังเด้ตัดกำลังเข้าเด้
กินไม่เลย
ยิ้มนวล
โอ้มีแต่เหนียวเลยครับ ได้กินอะไร เอาครับ โป้งอาจารย์ยิงออกจากเดียวเลยวะ เอาแต่กุ้งเลยครับ
กุ้งแช่น้ำปลาครับ
เรามากุ้ง ขาวๆแล้ววะ ขาว
โอ้ยบางอย่างผมขาวขาว
ๆโอ้
แค่ถ้าคุณนะขาวขาวเลย
อ๋อ
พอไฟเสร็จดอกมันซอง
ครับ
ซองเนื้อมันขาว
อ๋อ เออ
ขาวขาว
คือว่าสิดำเนินรายการคือว่าดำเนินรายการ
โอ้ยไอ้มันมาที่เรียกกันว่าที่ดำเนินรายการ เป็นไงมาพอเนี่ยกินหลากหลากหลายหลากหลากเรียนรวยไหลรวยไหลที่ยังรถนี่ไหม
ครับ
อันรวยไหลรวยไหลมันยังมันเอาไปอยู่แล้วป่ะนี่มันคนมันอยากเนาะ
เคี้ยวมันติดดิเคี้ยวมันติดหรอก
เดี๋ยวมันติดมันก็ยาวเลยตัว
แม่นครับ
กลายเป็นผู้ถือสัมผัสจ่อย
อ๋อ
<laughs> เอาไปเอามาสนุก อันนี้ก็จะได้ ฝากอาจารย์เหลี่ยมที่เก้าสัมผัส
ครับ
ว่าอาจารย์เหลี่ยมแล้วกินอิ่มแล้ว
<laughs> ว่างครับผู้เสียสละตำทายครับจะน้อย
ก็ไปยังดอกเดี๋ยวกลับไปสิซื้อน้ำมันลุ่มเลี้ยงดอก
ไปได้ครับอาจารย์
มัน
โอ้ย
เริ่มจะนั่งเบิ่งแล้วบัดนี้
เริ่มแล้วครับ
นั่งถ่าย
เดี๋ยวก็มีกองสอนไงอาจารย์
เริ่มได้ที่แล้วครับเริ่มครับอาจารย์
ตรงนั้น น้ำมัน
ไม่มียังครับ
ของครับเนี่ย
เรื่อง พญานาค
ไหนอันนี้ไปนั่งครับ
ทำไหม
เอาซิบเบิ้งซิบเบิ้ง
เขา ล้วนน้ำมัน ลองกิน
คืออย่าง
ออกข้างล่างแต่บอลมันข้างล่าง นี่เป็นนี่นี่
อะไรเนาะคิดว่าได้
มึงมีเรียกว่าไม่ได้
ก็ไปต่อ
ครับ
แม่นค่าใช้จ่ายมันเป็น
ที่ตั้งอันนั้นไอ้พักกัน
มันนิดนึง
พักกัน เอาวิเลิศไหมเอาวิเลิศใส่ออมไหม
อ๋อ
กันเลยไหมบู้เหี่ยจ่อย
เจ้าหอนเจ้ายังเนาะ
นี่มันคือจังผักอีเลิศ
ข่อยก็บ่ทันได้ซิเบิ่งดอกเป็นได้บุ
<laughs>
เอาห่อกุ้งติ
แม่นเดี๋ยวห่อกุ้ง
โอ้
กินคือเป็นกินแซ่บ
กินนะไอ้ลูกว่าจะพาไปกินคนพ่อมาบ้านจะพามากินอันนี้นี่ ชาบูชาบู
เอาแล้วครับ ออกมาเลยแล้วพะนะจารย์เบิร์ด
แล้ว
เอาอาจารย์เลี้ยง
ครับผม สู่ต่อไปครับ
ก็อยู่กับสู่ต่อไป
กินกุ้งครับ ผักอีเลิศครับ ผักอีเลิศกับกุ้ง เนี่ย
รอเบิ่งดูครับ
ผมบ่มีหยังเบิ่งกับเบิ่งข่อยกินนี่แหละครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งผมกินข้าวซื่อๆก็ได้ ผู้ใดบ่เคยเห็น
โอ้ย
ของเขา
เป็นไงครับรสชาติ รสชาติคือหยังครับ มันคือหยังบ่รสชาติมัน คล้ายๆหยัง
รสชาติ เรื่องแบบ แต่ก็ยังกุ้งแช่น้ำปลา ครับแบบ ครับพี่ยังทำได้ไหมเนี่ย มันเป็นเครื่องสาหร่ายนะ
ครับ
จับอยู่ แปลกไหม
อ๋อ
เอาละครับพี่น้อง หลังจากผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมง แต่ละคน เบิ่งสภาพแต่ละคนนี่ อาจารย์ไพจิตรเบิ่งสภาพครับ อาจารย์พิน อาจารย์เหลี่ยม เต็มหมดแล้วครับ โอ้ อาจารย์เบิร์ดครับ เป็นไงเนาะครับ คือได้ยินข่าวว่านั่นท้องตำโต๊ะแล้วบ่แม่นติ ขาเข้าเข้าได้ ขาออกคือออกยากแท้ เอาสัมภาษณ์เนี่ยมา เอา
เรื่องเขาออกยากได้บัดเนี่ย
ความในใจเนี่ย รู้สึกยังไง
โอ้ย ความรู้สึกว่ากำลังอิ่มแล้วตอนนี้
รู้สึกยังไง รู้สึกป๊าด กินหน่อยเดียวคือผู้ใหญ่คักแท้
ยังว่า
บัดมาคือผู้ใดหน่อยหนึ่ง
มาหาก็ 60 โลไหม
ผู้ใดหน่อยหนึ่งไหม
เขาบัดนี้ 180 เขาบัดนี้
พุ่นน่ะ โต้ บ่ไหวเลย มันน่ากินเลยเนี่ยเนาะ เสียดาย เสียดาย โอ้ เสียรอหมดเลย ความรอนี่หายหมดเลย เป็นไง
โอ้ ส่วนนี้เนาะ กินไปกินแล้ว ไม่คือกันดู
เออ คือบอกว่านั่งฟังนี่มันจังได้ยับ มันจังได้จับ มันจังได้จับในต้นทาง สถานการณ์ตอนนี้ก็พากันนั่งเฝ้า นั่งเฝ้านั่นหม้อแล้วครับ งานนั่งเฝ้าหม้อแล้วหมดแล้วครับ โอ้ย มาตรฐานอยู่ เอาล่ะครับพี่น้อง จังซี่ กะสิได้ขออนุญาตอำลาพาจากปิดคลิปเลยครับ กะสิได้เดินทางกลับแล้วครับ กินอิ่มแล้วกันครับ ให้อาจารย์ไพจิตร ครับ ขออนุญาตปิดคลิปให้นะครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ
มีหยังฝากบ่ครับ
โอ้ บ่มี ตอนนี้บ่มีฝากครับ บ่มีถุงห่อแล้วครับ
บ่ห่อไปฝากบ่ครับ
บ่ครับ เบิดนะครับ เบิด
ฝากงานเท่าไหร่เด้อครับ ที่อาจารย์นักดนตรี มีงานมื้อใดเนาะครับ
30 ครับ
30 เป็นไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 5 วันที่ 5 นี่คือเปิดวงครับ รอบสอง อยู่ไสก่อนอาจารย์ อาจารย์ที่อยู่ไสก่อนครับ
อยู่สารคามครับ
สารคามนะครับ อ๋อ บ้านโนนสะแบงนี่บ่ครับ บ้านเขียบ บ้านเขียบ อ๋อ โอ้ อย่าลืมนะพี่น้อง ซื้อ คันผู้ใดบ่สะดวกก็ซื้อบัตรจองตั๋วเบิ่งออนไลน์ก็ได้ ปลอดภัยครับ เบิ่งอยู่บ้าน บัตรราคาจักบาทก่อครับ อาจารย์ทินครับ
139
ครับ บัตรหน้างานแม่นบ่ครับ อันนี้คือบัตรหน้างานนะ มีบัตรออนไลน์นำเด้อครับ บัตรกลุ่มปิดนะ มื้อนั้นแม่นบ่อาจารย์
139
พอแล้วครับ
139 สิมันของ 30 นี่
ครับ
139
อ๋อ เอาเด้อครับพี่น้อง จังได๋ก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งข่าวๆ เบิ่งติดตามในทางเพจใหญ่ก็ได้เด้อครับ เอ้า พ่อยก มีพ่อยกมาติมื้อแลงบาดนี้
พ่อยกมาจากธาตุพนมครับ เพิ่นไปวัด ไหว้พระธาตุเมื่อวาน
<laughs> ประมาณนี้พระธาตุพนม
แม่นครับ
พ่อยกนักดนตรีผู้ใดก่อนครับ อันพ่อยกนี่
ป๋ามดครับ
โอ้ ป๋ามด อันผู้ที่ว่านั่น อันได้ทิปมา 3,000 ซื้อไก่ ซื้อแนวกินให้นักดนตรีหมด 4,000
เมื่อวานเพิ่นไป
ขาดทุนพร้อมตัวนี้
ไหว้พระธาตุพนมครับ กำลังเดินทางกลับมา
โอ้
ตอนแรกนี่สิหิ้วหยังมาฝากอีกครับ ครับ ติดตามมันครับ
ครับผม เอาครับ เอาแต่ซ้ำนั่นแหละครับพี่น้อง ก็สิได้ขออนุญาตอำลาพาจาก ขออนุญาตปิดคลิปได้ให้อาจารย์ทินครับ อาจารย์ไพจิตรปิดคลิปให้นะครับ
ครับผม ฝากทีมงานนักดนตรีสาวน้อยเพชรบ้านแพง Official ด้วยนะครับผม
ครับ
กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคครับพี่น้อง พ้อกันครับ บ๊ายบายครับผม
แจ๋ว นี่นะ